รุ่นนี้เนี่ยที่รับซื้ออยู่ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับสลามสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC ส่งเหรียญมาก่อนนะครับ จากอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ มารับของที่คิวรถตู้นะครับ FC จากอำเภอยะหาส่งมาที่จังหวัดยะลานะครับ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะนะครับพัสดุที่ FC ส่งมาจาก อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ส่งมาทางคิวรถตู้ของสายสบายย้อยจัง สบายย้อยยะลานะครับ ซึ่งเหรียญที่ส่งมานี่ก็จะเป็นเหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับจำนวน หนึ่งเหรียญซึ่ง FC ท่านนี้เคยขายผมหลายครั้งและเขาก็ไว้ใจในเครดิตครับ ส่งมาก็ได้เงินอยู่แล้วครับ ปกติ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยที่รับซื้ออยู่ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ขออย่างเดียวนะครับเหรียญพวกนี้เนี่ย ห้ามไปขัดห้ามไปล้างห้ามไปเช็ดนะครับ แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาก็ตกนะครับนี่ ก็ห่อไว้กับกระดาษทิชชู่ได้แต่ว่าห้ามเช็ดนะครับห่ออย่างเดียวไม่เป็นไรความหมายคือที่ห้ามเช็ดก็คือห้ามเอาทิชชู่ไปเช็ดนะครับไม่งั้นเกิดรอยขึ้นมาทำให้ราคาตกได้นะครับ ส่วนใครที่จะขายร้านผมก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะขายเหรียญต้องได้เงินนะครับไม่ใช่ว่าขายหรือต้องเสียเงินบางเพจนี่เขาจะหลอกเราครับ เขาตีราคาแพงๆตีราคาหลักแสนนะครับแล้วก็ให้โอนค่าใบรับรองใบประกันหรือว่าค่าใบเซอร์นะครับประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าประเภทแบบนั้นก็คือ อ่าเขาโกงเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าโลภมากนะครับ ราคาแค่ สามพัน ถึง ห้าพัน เองนะครับ ยกเว้นว่าปีหายากครับปีหนึ่งเก้าสองหนึ่งและหนึ่งเก้าสามห้าราคา ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญวันดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ ยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ที่มีราคาก็คือเฉพาะ ยี่สิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรห้านะครับรห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดูช้างในพานของรห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรสี่ รสี่ จะคล้ายๆกับรห้าเลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศลต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทวาระร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ